ความขัดแย้งกันเองข้างในพรรค คุณชินวรบอกว่า ถ้าบัตรสองใบเนี่ยพรรคการเมืองจะเข้มแข็งอีกอย่างหนึ่งคือเราจะตัดปัญหาเรื่องพรรคเล็กพรรคน้อยเพราะว่าพรรคเล็กพรรคน้อยปัดเศษขึ้นมาเนี่ยได้สสพรรคละหนึ่งคนอย่างเงี้ย
อืม อย่าง
มันจะหายไป
อย่างสสเต้มงคลกิจนะคะซึ่งซึ่ง่ก็มีคนแซวๆว่าเอ๊ะช่วงนี้แบบเหมือนจะขึ้นเวทีสังเวยอะไรสังเวียนมวย
ใช สังเวียนเหลือเกินอืมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ท้าชกกับนายกอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่มีพวกนี้อ่าถ้าเกิดจะทำระบบใหม่อืม
ใช่ ใช่จะไม่มีปัดเศษ ครับแล้วพอไม่มีพรรคเล็กพรรคน้อยแบบนี้เนี่ยนะก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสำคัญง่ายๆเลยนะการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน ถามคุณคุณชินวรบอกถามหน่อยเถอะบัตรเลือกตั้งใบเดียวแบบทุกวันนี้ตอนคุณเลือกปีหกสองอ่ะคุณเข้าใจง่ายไหม
โอ้โห
หรือคุณงงหรือคุณสับสนแต่
ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจเลย
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเหมือนที่เคยทำมาตั้งแต่ตอนปีสี่สิบน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญสี่สิบแล้วก็เลือกตั้งครั้งแรกตอนปีต่อๆมาเนี่ยคุณเข้าใจง่ายกว่าหรือเปล่า
อืม
คุณเข้าใจง่ายประชาชนเข้าใจง่ายคุณจะไม่กาผิดคุณจะไม่งงมันก็จะสะท้อนเสียงของประชาชนได้ตรงมากกว่า
อื
คุณชินวรเนี่ยมองแบบนี้นะครับ
ม ค่ะ
ทีนี้คุณชินวรบอกว่าไอ้แบบบัตรสองใบเพราะว่าคุณคุณคุณชินวรบอกบัตรใบเดียวคนงงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาบัตรสองใบก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบพรรคประชาธิปัตย์ที่ยื่นมาก็ได้ทำแบบที่เมื่อสักครู่คุณปุ้ยเล่าว่าก้าวไกลเขาก็อยากได้สองใบเหมือนกัน
เอ่อระบบเยอรมันอืม
ใช่ทำแบบระบบเยอรมันก็ได้คุณชินวรบอกว่าแต่ถ้าคุณจะทำแบบระบบเยอรมันอ่ะสสต้องคุณต้องยอมให้สสเกินห้าร้อยคนนะเพราะเยอรมันเขาก็เกินห้าร้อยคนเพราะถ้าคุณจะไม่ให้เกินคุณก็ต้องมานั่งปัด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 ของพรรคใหญ่แล้วก็มาเกลี่ยให้พรรคเล็กคนละหนึ่งคนละหนึ่งแบบนี้อีกอยู่ดี
อืม อืม
ก็ต้องยอมรับอันนั้นด้วยนะนี่แหละนะครับอืม
ค่ะ ซึ่งถ้าไปดูตรงนี้แล้วนะคะคือถ้าจะขอแซวประชาธิปัตย์นะ
ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ของเขาแล้วที่เขาประกาศกับประชาชนในการเข้าร่วมรัฐบาลนะบอกว่า
อืม ครับ
จะแก้รัฐธรรมนูญนี่ไงได้แก้ละ
อ่า พรรคได้ผ่านแล้วเออนะ
ร่างของเขาพอดีเลย <laughs> ใช่ไหมคะแต่ว่าจะผ่านไปถึงขั้นไหนยังไงเนี่ยไม่รู้แต่ในขณะเดียวกันแน่นอนทางเพื่อไทยเขาก็ชอบอยู่ละสองใบ่
ครับ อืม ใช
ทางคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดบอกว่าอุ้ยเนี่ยนะมันจะทำให้รัฐบาลนี้เข้มแข็งนะคะในส่วนของการเลือกตั้งแบบสองใบนะคะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะไม่มีสสปัดเศษแบบนี้ให้มางงนะคะได้สสที่มีคุณภาพตรงใจกับประชาชนก็คล้ายๆกับทางพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวทำให้เกิดพรรคการเมืองเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆกระจัดกระจายเกิดปัญหาคะแนนเขย่งสสปัดเศษเต็มไปหมดอย่างที่เห็นเป็นที่มาของรัฐบาลผสมสิบเก้าพรรคซึ่งมันไม่มีเอกภาพซึ่งเราจะได้เห็นตั้งแต่ช่วงแรกว่ารัฐบาลเนี่ยนะโหเดี๋ยวมีเสียงปิ่มน้ำเดี๋ยวสสเล่นตัว
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ ตอนนั้นเสียงน้อย ใช
เออเดี๋ยวฉัน่จะไปอยู่กับฝ่ายค้านบางคนก็ย้ายไปค้านมาแล้วก็มาเป็นรัฐบาลอยู่งงตกลงเป็นค้านหรือเป็นรัฐบาลกันแน่
ครับ โอ้ บางพรรคเนี่ยสส มีไม่เยอะนะยังแยกเลยสสหนึ่งคนอยู่ฝ่ายค้านที่เหลืออยู่กับฝ่ายรัฐบาลก็มีฮะ
ค่ะ มันมั่วซั่วไปหมดอ่ะนะคะ
เออ ใช่ครับ
ทางคุณชินวรก็เอ้ยทางคุณสุทินก็เลยบอกว่านี่แหละมันจะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ด้วยแต่ถ้าไปดูนะคะคือเมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางอาจารย์ชัยยันชัยพร
อืม อ๋อ
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านก็บอกนะคะว่าถ้าไปดูถึงเสียงในความต้องการสำหรับการแก้ไขโดยเฉพาะสองบัตรที่ว่าเนี่ย
ครับ
ที่มากที่สุดที่อยากได้ที่สุดเลยคือเพื่อไทย
อื
รองลงมาคือประชาธิปัตย์ส่วนพลังประชารัฐชิวๆ
ม ละอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาวางฐานไว้ดีอันนี้อาจารย์วิเคราะห์นะว่าวางฐานตอนนี้คืออะไรอย่างได้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยลงพื้นที่
อ๋อ ครับ
อบตอบต
อื
อบจ
ม
นะคะนี่ก็คือเขาวางโครงข่ายกันหมดแล้วฉะนั้นเหมือนกับพลังประชารัฐเนี่ยชิวๆ
ครับ อ๋อ
ไม่ได้เดือดร้อนจะเป็นสองใบก็ได้หรือจะเป็นแบบเดิมก็ได้ไม่มีปัญหา
แบบเดิมก็น่าจะชนะอยู่ดี
อ่าเขามองกันอย่างนั้นนะคะ
อืม น่าคิดเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตและติดตามการเมืองนะทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งซ่อมไม่นับตอนครั้งแรกๆนะ ครั้งหลังๆตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เป็นการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยหลังๆเนี่ย พลังประชารัฐชนะหมดเลย
อืม
และใครที่รับผิดชอบดูแลเลือกตั้งซ่อมของพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ค่ะ
จนผงาดขึ้นมาเป็นเลขาพรรคนะฮะพ่อบ้านพรรคเนี่ยเออ
อ่า powerful นะ
นี่แหละนะครับ นี่แหละพอพูดกันมาสระตะทั้งหมดทั้งหลายทั้งแหล่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันย้อนกลับมาสู่คำถามตั้งต้นซึ่งเป็นชื่อรายการแก้รัฐธรรมนูญแก้วิกฤตการเมือง มันมีเครื่องหมายคำถามต่อฮะการแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นการแก้วิกฤตการเมืองจริงไหมมันแก้เพื่อประชาชนจริงไหมหรือมันแก้เพื่อนักการเมือง ในคอลัมน์สถานีเลขที่สิบสองของมติชนออนไลน์เนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะ
อืม ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะอ่านเป็นบางช่วงบางตอนก็แล้วกันของของเต็มๆอาจจะยาวนะครับเขาบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นมาสิบสามร่างปรากฏว่า พอผ่านออกมาเนี่ยก็คือร่างเดียวคือร่างที่สิบสามร่างของประชาธิปัตย์ให้แก้แค่สองมาตราอย่างที่เราเล่าไป พอไปสู่ชั้นกรรมาธิการปุ๊บเกิดปัญหาเพราะว่ามันแก้แค่สองมาตราไม่ได้ฮะมันเกี่ยวเนื่องไปที่มาตราอื่นในรัฐธรรมนูญเต็มไปหมดเลยสุดท้ายเนี่ยแก้ไปแก้มาเป็น คือคอลัมน์นี้เขียนว่าหกมาตราแต่ในความเป็นจริงคือเจ็ด เจ็ดมาตรานะคุณผู้ชมขออนุญาตแก้ข้อมูลเป็นเจ็ดมาตรานะครับ
ค่ะ
แต่ร่างที่ให้แก้ไขมาตราอื่นๆครบถ้วนเช่นร่างของเพื่อไทยร่างของพลังประชารัฐที่ให้แก้เจ็ดมาตราแล้วอยู่แล้วเนี่ยไม่ผ่านซะงั้น
อืม
แต่ร่างที่ผ่านมาที่มีอยู่แค่สองมาตราสุดท้ายก็ต้องไปแก้เจ็ดอยู่ดี คณะกรรมาธิการยืนยันว่าแม้จะไม่ได้ระบุครบถ้วนแต่ถ้าเกี่ยวโยงก็สามารถดำเนินการได้ ในที่สุดก็เสนอแก้มาตราแปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ดแล้วก็แปดสิบห้า แปดสิบหก เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้า วรรคท้ายเพิ่มบทเฉพาะกาลอีกสองข้อ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูร่างแรกเริ่มที่ยื่นเข้ามาในวาระหนึ่งจะเห็นว่าพลังประชารัฐเขาเสนอร่างเนี่ยแก้มาตราอะไรบ้างแปดสาม แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่เกือบจะเหมือนกันทุกมาตรา
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อไทยล่ะเพื่อไทยเสนอแก้แปดสาม แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ยกเลิกเก้าสามและยกเลิกเก้าสี่แทบจะเหมือนกันอีกเหมือนกันแต่สองร่างนี้ตกครับ
อืม
แล้วร่างประชาธิปัตย์ที่ผ่านสุดท้ายไม่ต้องมาแก้ในชั้นกรรมาธิการก็ไปเหมือนกับสองร่างที่ตกไปนี่แหละ เพราะฉะนั้นคอลัมนิสต์ของมติชนออนไลน์เขามองว่าจึงอดไม่ได้ที่จะมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นความพยายามที่จะทำแก้ไขเพื่อใครเพราะการเปลี่ยนแปลงการใช้บัตรเลือกตั้งและคำนวณจำนวนนั้นมีผลได้ผลเสียต่อพรรคการเมือง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องการเปลี่ยนบัตรเลือกตั้งจากใบเดียวเป็นสองใบเปลี่ยนเกณฑ์การคำนวณจากรัฐธรรมนูญหกสิบไปเป็นใช้แบบรัฐธรรมนูญสี่สิบก็เนี่ยเป็นคำถามว่าตกลงแล้วเปลี่ยนเพื่อประชาชนหรือเปลี่ยนเพื่อนักการเมือง
ค่ะ ถ้าไปดูในส่วนของคอลัมน์อื่นนะคะ
อืม
คอลัมน์ด้านการเมืองเขาก็มีการวิเคราะห์กันด้วยนะคะว่าเอาละถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ แน่นอนเราก็ได้สาธยายไปแล้วว่าผลกระทบส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลบวกทางด้านของเพื่อไทยประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐ
ครับ
ส่วนผลลบก็จะเป็นพรรคขนาดกลางพรรคขนาดเล็กนะคะ
ครับ
ทีนี้เขาก็มองไปถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่ารัฐสภามีมติรับร่างแก้ไขในการพิจารณาวาระสองปลายเดือนนี้
ครับ
และวาระสามในกลางเดือนหน้าก็คือวันที่สิบจะทำให้กับพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงน้อยกว่า สามแสน คะแนน จากครั้งเดิมเนี่ยนะคะ
ครับ
สูญพันธุ์หมดยกเว้นพรรคที่ได้สสเขต
อื
ขณะที่เสรีรวมไทยกับก้าวไกลจะเป็นพรรคที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดในกติกาการเลือกตั้งใหม่
ม ครับ อ๋อ อืม
คือสสบัญชีรายชื่ออาจจะหายไปถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อ่าโดยดูจากอะไรดูจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคำนวณภายใต้กติกาใหม่สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนจะต้องมีคะแนนพรรคอย่างน้อยเนี่ยนะคะ สามแสนสามหมื่น คะแนน
อืม
อันนี้ที่เขาคำนวณก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ขณะที่การเลือกตั้งปีหกสอง
อืม
คะแนนเฉลี่ยสสเนี่ยคนหนึ่งอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน คะแนนเท่านั้น
โอ้ต่างกันเยอะมาก
ฉะนั้นถ้าไปใช้แบบเกณฑ์ใหม่ สามแสน กว่า
ครับ
คะแนนไม่ถึง
เออ
มันก็จะลดฮวบลงมา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะอ่านะคะ
คุณก็ไม่ได้สส หลายคนเลยอืม
ฉะนั้นก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าทำไมเขาจึงต้องมีการบดขยี้กันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของระบบการเลือกตั้ง
ครับ เออ นี่แหละนะฮะ
อืม
ทีนี้ไปดูว่าถ้าสมมุติว่าที่เขากำลังทำกันอยู่ในสภาเนี่ยสมมุติว่าผ่าน ซึ่งก็เป็นไปได้แหละที่จะผ่านในส่วนวาระสองเพราะวาระสองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ตัวตัดเชือกตัวที่จะตัดเชือกจริงๆคือวาระสามนะครับวาระสองเนี่ยถ้าผ่านไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผ่านไปปุ๊บอย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่จะต้องเว้นไว้สิบห้าวันครับอย่างน้อยเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเร็วๆเลยเนี่ยพอครบสิบห้าวันปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นวาระสามเลยจะไปตรงกับวันที่สิบกันยายนคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ถ้าสมมติผ่านวาระสามเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะต้องมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยปกติแล้วเนี่ยจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาในสามเดือน อันนี้คือ กรอบเวลานะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือนก็จะโปรดเกล้าลงมาแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราลองตีเป็นค่าเฉลี่ยไว้สักสองเดือนก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
สมมุติว่าวาระสามวันที่สิบกันยายนนี้ผ่านก็นับไปสองเดือนนะฮะพอสองเดือน พระราชทานลงมาก็จะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนพอประกาศในราชกิจจานุเบกษาขั้นตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณสักเดือนตุลาคม พอเดือนตุลาคมเสร็จปุ๊บ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายใหญ่ที่สุดของประเทศที่เป็นกฎหมายแม่พอมีการแก้ตรงนี้จะต้องมีการทำกฎหมายลูกออกมารองรับก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าพรปสสนั่นแหละนะครับอันนี้มีกรอบเวลาในการทำหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพราะฉะนั้นสมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราวางไว้ประกาศราชกิจจาตุลาก็นับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันสี่เดือนถูกไหมฮะหนึ่งร้อยยี่สิบวันสี่เดือน
อืม ค่ะ
ในสี่เดือนนี้จะต้องทำกฎหมายลูกให้เสร็จ เมื่อกฎหมายลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็สามารถประกาศใช้ได้มันจะไปตกประมาณสักช่วงกุมภามีนาพอดี
ค่ะ
นั่นแปลว่าถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งใหม่สมมติมีอุบัติเหตุทางการเมืองมีการยุบสภาอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้ายังไม่ถึงกุมภาก็จะยังเป็นกติกาเดิมอยู่ดีแต่ว่าถ้าหากว่ามีการประกาศใช้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วกฎหมายลูกเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ไปใช้อันนี้ได้เลย และมันก็จะกลับมาสู่กรณีก่อนหน้านี้อีกก็คือสมมุติว่าแก้ไขประกาศราชกิจจาแล้วตอนตุลาแต่กฎหมายลูกยังทำไม่เสร็จแล้วมีอุบัติเหตุทางการเมืองยุบสภาต้องเลือกตั้งใหม่ คราวนี้กลายเป็นกกตต้องไปเขียน
อืม
กติกาและเขาก็มองว่า ทำได้ไหม
ไม่สามารถทำได้
มันต้องทำประชามติก่อนไหมขัดรัฐธรรมนูญไหมนี่แหละนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ก็แอบเข้าไปดูในส่วนของ Facebook Live ของเรานะคะ
อืม ครับ อ่า
Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะก็มีการ
ใช่ครับ Live เอ็น บี ที เลขสอง เอช ดี นะครับคุณผู้ชมมีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้นะเพราะว่ารายการเรายังมีวันพรุ่งนี้อีกนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาสรุปให้ฟังว่าเขาอภิปรายอะไรกันยังไงบ้างแนวโน้มมันน่าจะไปยังไงรวมถึงถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะเอาความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้คือปูพื้นก่อนให้ได้เห็นว่าที่มาที่ไปเพราะหลายคนงงเหลือเกินว่าเอ๊ะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปถึงไหนยังไงเพราะมันมีหลายร่างเหลือเกินแก้แล้วก็แบบเฮ้ยวาระสามก็คว่ำไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เปิดทีวีแล้วงงว่าเอ๊ะพูดอะไรกันอ่ะมาตราเก้าสิบสองมาตราแปดสิบสามคืออะไรไม่ไม่รู้เรื่องวันรายการวันนี้จะมาปูเพื่อให้คุณผู้ชมไปดูต่อแล้วเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง
อ่า ใช่ค่ะเมื่อสักครู่ที่แอบไปดูนะคะก็มีทั้งพูดถึงให้พูดเรื่องกระท่อมก็มีนะอ่าวันนี้ปลดล็อกกระท่อมนะคะ
อ๋อ ครับปลดล็อกแล้ววันนี้ก็
อ่าใช่
ววาระแรกเลยนี่วาระแรกของการประชุมเลยอ่ะนะฮะยัดยติเรื่องของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แก้ไขพรบยาเสพติดเพราะฉะนั้นกระท่อมก็โอเคถูกกฎหมายแล้ว
ยาเสพติดอืม ค่ะแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะส่วนใหญ่ที่ฉันแบบพยายามดูผ่านๆก็จะมีไม่อยากให้แก้หรือให้ทำประชามติ
ครับ อืม ทำประชามติก่อน
คือถามประชาชนก่อนอ่าซึ่งถ้าการทำประชามติมันก็จะย้อนกลับไปที่ก่อนหน้านี้ที่มีการคว่ำในวาระสามแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าถ้าคุณจะแก้ทั้งฉบับโดยมีสสรเนี่ยคุณต้องทำประชามติก่อนแล้วก็หลังด้วยนะคะก็คือก่อนที่จะแก้กับพอหลังแก้เสร็จที่จะมาใช้ในการเลือกตั้งก็ต้องถามอีกสองรอบ
อืม ครับ ครับ อืม ใช่ ใช่ครับ อืม ใช
อันนั้น่ต้องทำประชามติอืม
อืม คือด้วยเหตุนี้แหละคุณคุณปุ้ยทำให้หลายๆคนเนี่ยนะเขามองว่าครั้งนี้น่าจะผ่านเพราะว่าที่สสเนี่ยไม่ยกมือให้ตอนครั้งที่แล้วเพราะมันคือการขอแก้ทั้งฉบับการที่อยู่ดีก็ให้สสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเลยอันนี้สวเขาบอกว่าไม่เห็นด้วย
อืม
ก็เลยอันนี้แต่ว่าเลยคว่ำแต่ของครั้งนี้มันแก้แค่บางมาตราเท่านั้นเองเฉพาะเรื่องของระบบการเลือกตั้งสวก็น่าจะยกมือให้ก็เลยคิดแบบนี้กันนะครับ
ความไปวาระสามอืม ค่ะแต่สวบางคนก็บอกไม่คิดอย่างนั้นบอกว่าแก้เพื่อตัวเองเพื่อนักการเมืองไม่ใช่เพื่อประชาชนฉันอาจจะไม่ยกให้ก็ได้นะคะ
อืม ใช่ เออกลัวแลนสไลด์อย่างเงี้ยไม่ยกให้อย่างเงี้ยเออกลัวตามเช็คบิน
อ่านั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปแหละได้เห็นคงจะเข้าใจคร่าวๆนะ
ครับ
ว่าไล่เรียงกันมาไทม์ไลน์เป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ปิดท้ายจริงๆด้วยข่าวนี้แล้วกัน
ครับ
ดิฉันคิดว่าในขณะที่เราเกาะติดสภาอยู่เนี่ยไปที่ครม.อันนี้แถมให้นิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าล่าสุดในส่วนของครม.เมื่อประมาณสัก
อืม ครับ อ่า
สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแต่งตั้งคุณธนกรวังบุญคงชนะเป็นเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะเออไปเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ อื ม เป็นโฆษก อ่า ตำแหน่งที่เราเรียกกันว่าโฆษกรัฐบาลนี่แหละย้อนไปถ้าคุณผู้ชมจำได้คนที่แล้วคือคุณอนุชาบุรพชัยศรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อืม
คุณอนุชาไม่ได้ไปไหนนะตำแหน่งเลื่อนขึ้นเป็นรองเลขานายกฝ่ายการเมืองแล้วคุณธนกรเนี่ยจากเดิมเป็นโฆษกสบส
อืม ใช่ค่ะ อ่า
สบสคล้ายๆสบคฮะแต่เป็นศูนย์บริหารเศรษฐกิจนะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
คุณธนกรเป็นเลขานั้นก็ตอนนี้ขยับมาเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เราเรียกกันว่าโฆษกรัฐบาล
อืม
แต่ตำแหน่งรองโฆษกเนี่ยตั้งแต่แรกมาไม่มีเปลี่ยนเลยนะคุณปุ้ย
สามสาว
ยังคงเป็นดร.การจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คุณไตรสุรีจากพรรคภูมิใจไทยเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยเป็นโฆษกสามสาวถูกไหม
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคุณอนุชาแล้วตอนนี้เป็นคุณธนกรก็เดี๋ยวรอดูการทำหน้าที่เพราะว่าคุณธนกรจะมีบุคลิกต่างจากโฆษกสองท่านที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นดร.แหม่มหรือว่าคุณอนุชาตรงที่ว่าคุณธนกรจะเป็นสายพระบูตอบโต้ทางการเมืองมากกว่า
อ่า
จะดูว่าจะยังไงจะดูเด็ดเผ็ดมันแซ่บไหม
เป็นแบบแนวเชิงรุกอ่านะคะฉะนั้นก็คือน่าจะเป็นแนวทางแหละของการทำงานต่อไปในอนาคตติดตามห้ามพลาดวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเราสองคนนะคะพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่นะครับ ครับ สวัสดีครับ